ปัญญาสิกขา การศึกษาเพื่อความรอบรู้นี่คำว่าปัญญาในทางศาสนานี้เป็นหลักของการประพฤติปฏิบัติเป็นหลักการของชีวิตซึ่งก็รวมทั้งศีลสมาธิปัญญาซึ่งเป็นธรรมที่ต้องศึกษาเรียกรวมว่าไตรสิกขาคือศีลสิกขาจิตสิกขาปัญญาสิกขาในข้อสุดท้ายคือปัญญาสิกขานี้เป็นการศึกษาเพื่อความรอบรู้ซึ่งจะแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันคือการศึกษาด้วยการสดับรับฟังคือการเรียนทั้งหมดในแบบนอกแบบอะไรก็ตามถ้าหากว่าเป็นการเล่าเรียนในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นการศึกษาไม่ใช่ไปรวมถึงการศึกษาในทางโลกที่เกี่ยวกับวิชาการของการทำมาหากินแต่การศึกษานี้เป็นการศึกษาเพื่อความรอบรู้แบบมีศีลธรรมนั่นเองการมีศีลธรรมคือศึกษาแล้วไม่ใช่เพียงแค่ว่าเรียนรู้ใส่ใจตั้งใจให้รู้อะไรเป็นอะไรให้ละเอียดให้แยบคายในส่วนนี้ซึ่งก็จำเป็นจะต้องมีเพราะปัญญานั้นเกิดในสองส่วนนี้คือสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาคือความรอบรู้จะสำเร็จได้ด้วยการเล่าเรียนศึกษาเล่าเรียนในพระธรรมคำสอนเล่าเรียนแล้วตั้งใจที่จะทำความเข้าใจในสิ่งที่ตนศึกษานี้พิจารณาอย่างแยบคายมีการวิเคราะห์มีการแยกแยะความเป็นเหตุเป็นผลความเป็นกระบวนการแยกแยะผิดถูกได้ด้วยความเป็นเหตุและผลคือทำความเข้าใจสภาวธรรมสัจธรรมความเป็นจริงเมื่อแยกแยะได้ในความผิดความถูกและในลำดับลำดับซึ่งเป็นกระบวนการของความเป็นดีไม่ดีตรงนั้นน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติตั้งแต่เริ่มต้นไปตามลำดับต้องทำไปตามลำดับเว้นวรรคติดค้างไว้ไม่ได้ความเจริญในศีลธรรมความสะอาดหมดจดไปตามลำดับนั้นจะต้องจัดการมาตามลำดับอย่างเรียบร้อยดีแล้วต่อยอดคุณงามความดียิ่งขึ้นไปเมื่อมีการศึกษาเรียนรู้จากการที่ได้ศึกษาด้วยทำความเข้าใจจนแยกแยะได้ดีเป็นกระบวนการเช่นนี้จึงน้อมนำเอาคุณความดีซึ่งตนยังไม่มีเป็นภูมิธรรมนำไปเจริญหรือเรียกว่าภาวนานำไปเจริญให้เกิดมีภูมิธรรมขึ้นที่จิตใจเมื่อมีภูมิธรรมหมายความว่าจิตนั้นเป็นกุศลละทีนี้เมื่อเป็นไปได้ด้วยดีหมายความว่าจิตนั้นมีสมาธิในความดีคือกุศลเป็นการรักษาจิตเอาไว้ดีมีการควบคุมจิตไม่ให้ไปคิดละเมิดเป็นผิดบาปซึ่งจะเป็นการที่ทำให้เกิดมีภาวะที่เรียกว่าจิตตสิกขาคือดูแลจิตใจเอาไว้ได้ด้วยดีไม่ให้กิเลสมาลุกลามเป็นกิเลสชนิดหยาบกิเลสชนิดหยาบจะเกิดไม่ได้เพราะคุมใจอยู่วีติกามกิเลสนั้นเกิดไม่ได้ก็จะไม่มีการละเมิดศีลจึงได้ชื่อว่า ศีลสิกขานั่นแหละ ศีลสิกขาจิตสิกขาว่าไปตามนี้แล้ว เกิดขึ้นได้เพราะปัญญาสิกขา ปัญญาสิกขาในระดับที่เกิดขึ้นได้ คือศึกษาจนเกิดมีความรอบรู้จนเกิดเป็นปัญญาที่สำเร็จจากภาวนาแล้วแล้วก็หมายความว่าผู้นั้นภาวนาได้ ในคำว่าภาวนาได้หมายความว่าทำแล้วเกิดเป็นผลที่ได้มีการจัดการไปลดไปละกิเลสได้ ในระดับแรกๆก็ยังไม่ถึงกับเป็นความเสถียรในการละบาป แต่เมื่อมีการทำเบื้องต้นดี ต่อไปมีการพัฒนาดีจนได้ดวงตาเห็นธรรมก็สามารถที่จะละกิเลสสังโยชน์เบื้องต่ำได้ และต่อไปได้จนถึงมรรคผลนิพพานขั้นสูงสุด ดังนั้นเมื่อมีการที่มีการศึกษาจนเกิดปัญญาทำให้เกิดความรอบรู้ คือความรอบรู้เช่นนี้ที่เกิดจากการภาวนาที่ชื่อว่าภาวนามยปัญญา นั่นหมายความว่าตนได้รับการพัฒนาจิตแล้วไปตามลำดับดังนั้นนักภาวนาต้องมาตรวจตาดูว่าตนนั้นลดหรือว่าละกิเลสอะไรไปได้บ้าง ก็ต้องมาตรวจดูจิตของตนว่าจิตนั้นมีสภาวะธรรมที่เป็นดีหรือไม่ดียังเกิดขึ้นหรือว่ายังไม่ได้เกิดอะไร แน่นอนว่ากิเลสที่ยังละไม่ได้ก็ยังมี จึงมีธรรมที่ต้องภาวนากันต่อไปเพื่อให้มีปัญญายอดเยี่ยมที่สุด ซึ่งเป็นปัญญาที่เกิดจากการภาวนาในอริยมรรคขั้นสุดท้าย แต่เมื่อจะมาถึงในระดับนี้ได้ ต้องผ่านการภาวนามาตามลำดับ การภาวนาเมื่อไปละกิเลสโดยเจริญกุศลธรรม ซึ่งเป็นเหตุลดละกิเลสนี้ การภาวนาของตนนี้จึงเป็นการภาวนาที่เป็นไปอย่างถูกต้อง มีผลเกิดขึ้นได้ไปตามลำดับ เป็นปัญญาที่มีมากขึ้น มีพลังและยิ่งใหญ่ขึ้นได้ไปตามลำดับ ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าไปลดละกิเลสได้ ในความขั้นต้นของความเป็นอริยบุคคล คือได้ดวงตาเห็นธรรมนี้ นั่นหมายความว่ากิเลสที่ละได้นั้นละได้เป็นองค์องค์ไป ปัญญาที่มีก็จะมียิ่งขึ้นไปจากการที่ได้ฝึกฝนอบรมจิตให้ละกิเลสสังโยชน์ได้ไปตามลำดับ ดังนั้นปัญญาสิกขา ซึ่งมีตั้งแต่ในระดับที่จากการที่ได้มีการศึกษา จนเกิดปัญญาที่เรียกว่าสุตมยปัญญาจินตามยปัญญา ยกธรรมมันเป็นกุศล ขึ้นสู่การภาวนาคือเจริญให้เกิดมี ตั้งแต่ความเป็นปุถุชนจนกระทั่งเป็นอริยบุคคลชั้นต้น แล้วเจริญต่อไปจนกระทั่งเป็นอริยบุคคลชั้นสูงสุดคือเป็นอรหันต์ ซึ่งจะไม่มีกิเลสสังโยชน์เหลืออยู่ ซึ่งจะเกิดขึ้นได้จากการที่มีปัญญาและเป็นปัญญายิ่ง สามารถไปทำลายความยึดมั่นถือมั่นแม้ในความดี ซึ่งบุคคลที่ยังไม่ได้ถึงในระดับเป็นอรหันต์ ยังมีความยึดมั่นในความดี ตั้งแต่ความดีพื้นพื้นคือความดีของปุถุชนจนกระทั่งความดีของพระอริยบุคคลชั้นต้น จนกระทั่งพระอริยบุคคล ชั้นอนาคามี ซึ่งก็ยังมีความยึดมั่นในความดี ในภูมิธรรมของตนที่ได้ทำให้มีขึ้นอย่างอนาคามีได้ละกามหมดสิ้น แต่ยังเหลือฌานสมาธิที่เป็นที่ยินดีด้วยอำนาจของความยึดมั่นไม่เป็นความยึดมั่นในความดี แต่เมื่อทำปัญญาสูงสุดให้เกิดทำลายอวิชชาที่มีเหลืออยู่ แม้เพียงน้อยนิดก็จะทำลายความยึดมั่นหรือมั่นในความดี ด้วยอำนาจของปัญญาซึ่งเป็นปัญญายิ่งก็จะทำให้บรรลุภูมิธรรมพระอรหันต์ซึ่งจะทำให้ท่านเป็นพระอรหันต์อยู่จบพรหมจรรย์คือไม่ต้องศึกษาอีกต่อไปเพราะศึกษาได้หมดสิ้นแล้วซึ่งเป็นการที่จะทำให้ภาวะของท่านนั้นหมดความเกิดขึ้นคือจะไม่มีเกิดอีกต่อไปจึงไม่มีดับถึงแม้ความทุกข์คือการเกิดของพระอนาคามีซึ่งยังต้องมีทุกข์อยู่นั้นเมื่อบรรลุแล้วก็จะไม่มีทุกข์อีกจึงได้ชื่อว่าทำที่สุดทุกข์ได้เป็นพระอรหันต์ดังนั้นด้วยปัญญาอันสูงสุดยิ่งเป็นปัญญาอันยิ่งใหญ่ทำลายความยึดมั่นถือมั่นแม้แต่เพียงความยึดมั่นในความดีคงเหลือแต่ภาวะที่เป็นอัพยากตธรรมคือก็เรียกว่ายังดีแต่ดีแบบไม่มีความยึดมั่นดีอย่างชนิดที่ไม่ต้องมีแรงจูงใจในการทำความดีคือเป็นความดีที่เป็นผลขั้นสุดท้ายเป็นผลวิบากอันสูงสุดซึ่งทำได้ในศาสนานี้นั้นผู้ที่ต้องการการศึกษาในศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะทำให้ถึงที่สุดทุกข์หรือว่าอยู่จบพรหมจรรย์สิ้นกิเลสอาสวะไม่เกิดอีกต่อไปทำได้ด้วยการที่ศึกษาให้ถูกดีคือการสร้างปัญญาตั้งแต่สุตมยปัญญาจินตามยปัญญาภาวนามยปัญญาซึ่งเป็นปัญญาขั้นสูงสุดแล้วก็จะทำให้เกิดมีภาวะที่เป็นอุดมการณ์สูงสุดในศาสนานี้ซึ่งทำให้เกิดขึ้นได้ดังที่ได้บรรยายมานี้ดังนั้นผู้ที่มีความตั้งใจศึกษาประพฤติปฏิบัติอย่าละเลยการทำปัญญาให้เกิดมีคือปัญญาสิกขานี้ก็จะทำให้ถึงที่สุดทุกดังที่ได้กล่าวมาดังที่ได้บรรยายมาก็มีด้วยประการฉนี้